แนะนำตัวให้เพื่อนรู้จักหน่อยเร็ว
ครับมนัสครับจันทะแจ่มครับชื่อเล่นชื่อนัทครับ
อืม
อยู่โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์แผนการเรียนวิทย์คณิตครับคณะภารกิจคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
แล้วตอนนี้นี่เราเตรียมอะไรมา แสดงให้กรรมการของเราดู
เป็นร้องเพลงแบบไทยๆครับเพลงฉ่อย
มีความสามารถในการฉ่อยด้วยเป็นเพลงฉ่อยจริงๆนี่ตอนแรกอยากจะให้โชว์ให้เพื่อนๆดูนะแต่เดี๋ยวเราไปโชว์ให้กรรมการดูอยู่แล้วเนาะ
โอเคครับ
จัดเต็มที่เลยนะ
โอเคครับ
โอเคลุยเลยนะไป
เอิงเอิงเอยละชาลาเอิงเอ้ยสวัสดีครับก็สวัสดีอะสวัสดีครับก็สวัสดีอะคุณพี่เด็กดีอะทั้งหญิงชายเออเออและทั้งหญิงชายเพลงที่กำลังร้องเขาเรียกว่าเพลงชอยเชิญพี่ๆอ่ะค่อยๆเงียหูฟังได้เออเออและเงียหูฟังได้แต่ที่เด็ดก็ต้องโครงการนี้แอดมิชชั่นเรียลิตี้เด็กดีจัดให้เออเออและเด็กดีจัดให้ พี่ครับก็จะมาถึงที่ตรงนี้ ผมแทบปวดฉี่ก็ฉี่ไม่ได้เพราะต้องนั่งรถแท็กต่อรถไฟต่อรถเก๋งต่อรถเมล์รถซาเล้งรถบรรทุกใหญ่เอชาเอชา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 น้อยแม่ โอเคครับ คือสายงานจริงๆที่อยากทำก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์เลย เป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นของแบบของมหาลัยก็ได้ครับเป็นสอนนักศึกษาอะไรก็ด้วยก็ได้ครับ
แล้วทำไมถึงอยากมาสมัครโครงการนี้ครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่แบบ ทำให้เราคือมันเปิดกว้างครับเราได้โอกาสหลายอย่างคนเห็นเราคือนับเป็นคนเรียนไม่เก่งอะครับเรียนไม่ได้เก่งมากเรียนกลางๆของห้องก็อยากแบบว่าแชร์ว่าเด็กเรียนไม่เก่งมากไม่จำเป็นต้องเก่งเวอร์ก็สามารถแบบแอดติดคณะได้ครับ
มาแล้วเชิญเลยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกหลังจากออดิชั่น
ตื่นเต้นนิดนึงครับเครียดนิดหน่อย
แต่ผ่านไปแล้วเป็นไงโล่งขึ้นไหม
แบบทิ้งไปตรงนั้นเลย
เธอทิ้งไปเลยนะ
ใช่ทิ้งไปเลยคือแบบว่า พี่เขาว่าลึกมากถามละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคื
อ ม
ก็เห็นคนอื่นเขาเป็นนางฟ้าเทวดากันก็อยากให้หันมามองนนโทคนนี้บ้างนะครับ
โอเคเต็มที่สู้ๆนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ